ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ ช่องคนรุ่นใหม่ใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพามา ดูเครื่องนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ มาดูกันว่า ซื้อเครื่องรุ่นไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ครับ สำหรับประสบการณ์ ที่ผมใช้มานะครับ ผมแนะนำนะครับ เครื่อง Honda นะครับ Honda สี่จังหวะนะครับ นี่ผมเพิ่งซื้อมาตัวที่สองนะครับ ใช้ดีครับทนนาน ตัวนี้ผมใช้มา เกือบยี่สิบปีครับ ประมาณสิบแปดปีครับ เครื่องตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ครับ ใช้ตัวเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่นะครับ แนะนำเลยครับ อายุการใช้งานทนนะครับ สิบปีขึ้นครับ อย่างต่ำนะครับ ขอแค่เราดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องประจำ นี่เครื่องตัวเก่าครับ ยืนยันการใช้งานนะครับ ส่วนมากถ้าเราซื้อเครื่องพันสองพันก็ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งสองปีก็พังนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องตัวนี้นะครับ ราคาแปดพัน แปดพันสองร้อยนะครับ สภาพทน ยืนยันได้จากตัวเก่าครับผมใช้มา เกือบยี่สิบปีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองเครื่องครับ เพิ่งซื้อมาตัวที่สองครับวันนี้ เดี๋ยวไปลองตัดนี่เพิ่งตัดเสร็จครับ ดูการสตาร์ทครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ตามมา ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเครื่อง Honda นะครับ รุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องเดินเบา เดินเบาประหยัดน้ำมัน คุ้มค่านะครับ อายุการใช้งานนานนะครับสิบปีขึ้นนะครับ รับประกันนะครับ ผมเคยใช้มานะครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมแนะนำนะครับ Honda นะครับ ใช้งานดีทน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ